สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวถูกคนถูกท่านกันเลยนะครับอ่านะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเคลียร์ไปหลายงวดนะครับงวดนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะอ่านะครับ เข้าไปทั้งเด่นแปดเด่นเก้าเลยครับ แล้วก็เข้าไปคู่นะครับเนาะสี่เก้าเก้าสี่นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับอ่านะครับพลาดไปเนาะบ่สั่นกับทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เป็นหยังบ่จับแปดใช่นะครับเนาะบ่สั่นก็ได้สามตัวแล้วนะครับบ่เป็นหยังได้ซ้ำนี้ก็เอาครับก็อ่านะครับ เอาอีกครับ เอาอีกนะครับ เอาอีกวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่อ่านะครับผมก็ คลิปก่อนผมก็ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ไปดูที่หลังนะครับว่านะครับเขาออกแทนนั้นวันที่ยี่สิบเนาะดีนะครับ ไปเบิ่งท่านนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนแปลงเอานั่นนะครับ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดไปเป็นวันที่ยี่สิบอ่าเราก็คำนวณไหมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาเบิ่งกันนะครับว่าวันนี้สีใดเลขเด่นโตเด่นตัวใดนะครับพร้อม ช่องหวยลาวเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดตัวเลขเกิดจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยเด้อครับเด้อนะครับกะอ่านะครับกะหลุดไป สองงวดหรือสามงวดนะครับเนาะ กะนั่นนะครับ กะหลุดก็ว่าหลุดครับเขาก็ว่าเขานะครับกะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปวันที่ยี่สิบกะยินดีนำเด้อครับกะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่านะครับอ๋อบ่แม่นเข้าไปเด่นทั้งสองโตเลยนะครับ เด่นแปดแล้วก็เด่นเก้านะครับ ผมให้ไป อ่านะครับมีจิ้งจกทักแล้วนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ก็ไปอัดคลิปหวยฮานอยถามหาทักหาใจจิ้งจก ขี้เกียจบ้านเฮานี่นะครับเนาะเออบ่ต้องจิ้งจกหรอกอ่า มีคนถามว่าเออนะครับ คนดวงเฮงนะครับ ขี้เกียจมันคือบ่ทักนะพักนี้นะครับเนาะก็เลย ทักคัดอัดคลิปหวยฮานอยเมื่อกี้นะครับ ทักว่าเป็นหยังคือบ่ฮ้องจักเที่ยนะเป็นจังไดบัดนี้ฮ้องเลยครับ เดี๋ยวก็ฮ้องนี้ครับก็ขอให้ฮ้องตอนที่บอกเลขนะครับเนาะอ่านะครับเลขเด็ดนะครับเนาะ ก็แสดงว่า เฮงเฮงเฮงมันมันแล้วครับอ่าจิ้งจกทักแล้วครับก็แสดงว่าหวยลาวก็สิมาอีกนะครับเนาะอ่าขอให้เป็นจังซั่นนะครับเนาะก็ขอให้มานะครับผลพ่วงที่เฮาเฮ็ดบุญมานำกันนะครับขอให้มานะครับก็ช่วงนี้ก็หัวยุ่งจักหน่อยครับ ก็ว้าวๆนะครับเนาะเออนะครับ หวยลาวก็ออกต่อกันสองมื้อนะครับแล้วก็ฮานอยอีกครับ หวยไทยอีกนะครับ ก็จังใดก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีสุดที่เข้านะครับ หรือสุดที่หลุดนะครับเนาะก็ ผมกับว่ามันเป็นคนพิเศษวิสัยมาจากไทยนะครับเนาะครับเพราะรู้ล่วงหน้านะครับว่าสิออกตัวไหนนะครับกับตัวเลขนี้นะครับ ผมก็เบิ่งจากสูตรแน่นะครับ เบิ่งจากสถิติแน่นะครับ เอามานะครับมาหุ่มมาต้มมาหุ่มมาต้มตูมอย่างครับมาหุ่ม มาหุ่มกันเอามาร่วมกันนะครับ เออนะครับ ผมก็ฮะนะครับก็ บ่รู้ว่าสิถือใจกันทุกคนทุกท่านบ่ครับเนาะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเพจไว้น้ำนะครับเพจนะครับกะนั่นแหละครับกะ พูดคุยคอมเมนต์กันลาลางได้ได้ครับเนาะอ่านะครับกะผมบอกตัวเลขนะครับผมบอกเร็วนะครับกะ ย้อนไปไหมแล้วก็กดฟังไม่ได้ครับเนาะอ่านะครับก็สิได้นะครับสิได้โชคดีมันๆเฮงๆนำกันนะครับเนาะในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับอ่า เตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมดินสอเตรียมมาจดเลยนะครับเนาะ นะ งวดที่แล้วก็เออนะครับเนาะ เสียดายเสียดายเสียดายนะครับเนาะ ก็ที่ผมว่าผมมัก แปดห้านะครับเนาะ ถ้าไปแปดหกเนี่ยเออนะครับเนาะ เพราะว่าเลขรถเนาะครับเนาะแปดห้าผมบอกแล้วก็บ่รู้ว่าผู้ใดเอาไป ขึ้นไปลงมาครับเนาะอ่านะครับ หลักร้อยคือว่าใส่แปดเนาะเนาะบางหันนี่เนาะ อ่ะ นะครับเนาะกะมีเขามีรุดกะพากันไปนะครับเนาะ นี่นะครับ วันนี้ก็ตามนี่แหละครับเลขเด่นนะครับกะสิมี เออผมก็ฟ้าวไลน์กับท่านได้เขียนลงนะครับ เนาะ ฟ้าวคักฟ้าวแน่เว้ย กะรอระวังนี่ก็กดไลค์นะครับอ่านะครับผู้ใดเบิ่งแล้วบ่กดไลค์นะครับระวังนะครับสิบ่โชคดีบ่หมานบ่เฮงนะครับผู้ใดเบิ่งแล้วกดไลค์ขอให้โชคดีเฮงเฮงมันหมานเฮงดีนะครับต้องคอมเมนต์นะครับอ่านะครับบ่ต้องพิมพ์หลายอย่างนะครับ กดเป็นรูปหัวใจมาให้กันก็ได้ครับหรือเป็นรูป นะครับมือจังซี่นะครับอ่านะครับนิ้วนี้นะครับอย่าไปพิดนิ้วนะครับอย่าไปนิ้วอื่นนะครับ นิ้วนี้นะครับยกจังซี่นะ ก็ได้ครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนำก็ได้เด้อครับเนาะอ่านะครับ มัวแต่เว้านะครับเว้าหลายนะครับมื้อนี้เนาะ <laughs> ยังเก็บกดมาโดยใส่บ่ได้เว้านี่นะเนาะเว้าดูดูครับมื้อนี้ อ่านะครับเด่น ก็จะเป็นเด่นสอง แล้วก็เด่นสามนะครับ นะครับ ถามว่าผมมักตัวใดมักตัวใดที่สุด ก็ต้องเป็น สองนะครับอ่านะครับนะครับ อ่ามาพี่นะครับงงครับงงครับงงไหมไหม ไปสละ กะนั่นแหละครับจับคู่นะครับ ก็จะเป็น สองสาม สองสี่ สองหนึ่ง สองศูนย์ สามสาม สามสี่ สามหนึ่ง สาม ศูนย์นะครับ นะมีสาม สามนะครับเบอร์แน่นะครับกะนี่นะครับแปดคู่นะครับ กะคันบ่มาในแปดคู่นี้นะครับก็เป็นหรืออาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็สิเป็น สองเก้าแล้วก็ สามเก้านะครับ นี่เนาะอ่าก็จบไปนะครับ เออนะครับสามตัวงวดที่แล้วผมให้ไปซ้ำกันนะครับเนาะเออนะครับเออไปแน่บอกออกมาแน่นอน วันนี้นะครับหลักร้อยนะครับ ผมก็เอาไปตัวเดียวเลยนะครับเนาะหลักร้อยนี่ หลักร้อยผมมักมักสามนะครับมักสาม นะครับก็สิเป็นสาม สองเก้า สาม สองสี่ สาม เด่นอย่างอีกแล้ว เจ็ดแปด หนึ่งสอง สามหนึ่งศูนย์ สาม สองศูนย์ อ่ะพอสี่ชุดพอนะครับ ก็นี่นะครับครบไปนะครับสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับเนาะอ่าถ้าถือใจก็กดไลค์นะครับอ่านะครับก็รู้ว่าที่ถือใจกันบ้างเนาะครับเนาะอ่านะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้สิมีประโยชน์นะครับกับสมาชิกนะครับ ที่เบิ่งช่องหวยลาวทุกทุกคนทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับกะ บ่มีทุกคนทุกท่านนะครับกะบ่มีนะครับช่องนะครับหวยลาวในมือนี้นะครับเนาะ นะครับกะ ผมนานยาวๆซะเนาะตัดผมสั้นแล้วกูหัวล้านตลอด ไปตามอายุนะครับเนาะ ก็สามสิบแล้วล่ะครับ เกิดมาบ่เคยอายุสามสิบนะครับก็เพิ่งมาสามสิบปีนี้นะครับเนาะ บ่เคยจักเที่ยเด้อครับเนาะ งงๆครับ เกิดมานี่ หัวแต่เกิดหัวแต่อายุสามสิบนี่ตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยอายุสามสิบจักเที่ยครับก็เป็นครั้งแรกนะครับ ผิดหวังนะครับเสียใจครับ เข้าเลขสามแล้วครับเนาะ ก็ เมื่อไปตัดผมนะครับ เพิ่นว่ามีผมหงอกอยู่หม้องนี้ซั่นโอ้ยเนาะวิธีเฒ่าคักแท้เนาะ โอ้แต่สามสิบนี่ก็นี่แหละครับก็ จังไดก็อันเฒ่าแล้วอย่าลืมถิ่มกันเด้อครับเนาะอย่าถิ่มกันเด้อครับเพิ่นเฒ่าแล้ว เนาะอ่านะครับผู้ใหญ่ท่านในฮอดก็เดี๋ยวสิทาครับเดี๋ยวสิเฒ่าทาครับตามมาเลยครับตามมาเฒ่านำกันนะครับเนาะ ก็เนี่ยแหละครับก็พูดคุยกันแน่จักหน่อยแน่ครับเนาะอ่านะครับออกมาฮอดก็สิให้เลขปุ๊บให้ไปปั๊บอ่าก็บ่แม่นนะครับก็ถามผม เป็นหยังคือบ่เขียนให้นะครับเนาะก็ บ่ต้องเขียนนะครับผมว่าฟังเอาจังซี่ก็ได้นะครับเนาะจังสิเป็นแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องนะครับแต่ละช่องนะครับเนาะก็ นั่นแหละครับก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้นะครับ สำหรับคนผู้ใดบางคนหลายคนนะครับอาจจะบ่ทันได้รู้ช่องนี้นะครับก็ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ รักน้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆนะครับเนาะ อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับปะปนกันไปนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีหวานๆเฮงๆนะครับก็ขอให้ที่เฮาเฮ็ดบุญมานำกันเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับติดต่อกันอีกนะครับมื้อนี้เข้ามื้ออื่นก็ขอให้เข้าอีกวันที่ยี่สิบเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ขอให้เข้าอีก ต่อต่อต่อไปก็ขอให้เข้าอีกขอให้โชคดีมันๆเฮงแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ